โพสต์ของสาวพิพลอย พัชราพรค่ะก่อนที่เธอจะเสียชีวิต พิพลอย พัชราพรประสบอุบัติเหตุรถเก๋งชนเสาไฟฟ้าก่อนจะพุ่งลงข้างทางเสียชีวิตขณะที่เพื่อนและแฟนคลับแห่ไว้อาลัยกันเพียบค่ะเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2564 พลตำรวจโทสุเทพมาดิตรองผู้กำกับสอบสวนสภ.วัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกรับแจ้งอุบัติเหตุรถชนที่เสาไฟฟ้าและตกลงข้างทางบริเวณหน้าเกษตรไพศาลธัญกิจหมู่ที่ 2 ถนนหมายเลข 11 ตำบลวัดโพอำเภอวัดโพจังหวัดพิษณุโลกค่ะหลังจากรับแจ้งประสานหน่วยกู้ภัยพิษณุโลกและรถกู้ชีพโรงพยาบาลวัดโบสถ์ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเป็นรถยนต์นิสสันทะเบียน 4 กจ 8920 กรุงเทพมหานครเสียหลักชนเสาไฟฟ้าก่อนจะพุ่งลงข้างทางจนสภาพพังยับเยินเลยล่ะค่ะทั้งนี้ตรวจสอบภายในรถพบเป็นผู้บาดเจ็บทั้งหมด 4 รายหนึ่งในนั้นก็คือนางสาวพัชราพรอินเทศหรือว่าสาวพี่พลอยอายุ 24 ปีและนางสาวพัชราพรนั้นอยู่ในอาการหมดสติค่ะไม่รู้สึกตัวเจ้าหน้าที่ก็เร่งทำการ CPR และนำส่งโรงพยาบาลวัดโบสถ์แต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมานั่นเองค่ะขณะเดียวกันทางด้าน Facebook ของพี่พลอยเองก็ได้มีเพื่อนผู้เสียชีวิตและแฟนคลับที่ติดตามผลงานแห่เข้ามาไว้อาลัยให้กับเธอคนนี้จำนวนมากทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ